ตักปลาไข่จ้ะ
ยก
ยกเลยยกเลย เจ้าเอาลงไม่แจบไหม
เอาลงแจบบ่
เออเจ้าบ่แจบเจ้าผัดเอียงลงทางเดียวเนาะ
เดี๋ยวเด้อ ฝึกเทคนิคใหม่ก่อน ก็ติดมาทีละสี่ห้าตัวอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก
มันก็ได้อยู่ แต่เอาลงแจบๆ หน่อย เบิ่งแน่ปลาน่ะ ปลาน่ะหลายอยู่เลย เอา เออ เอาลงจังซั่นล่ะ เออ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผู้นั้น
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปแล้ว
เอาตักปลาไข่จ้า ตักปลาไข่ เอายกดูยาย เห็นปลานี่ รีบเอา อย่าทำเป็นลีลาเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ น่ะ
ตัวใหญ่นะ
เก็บเล็กผสมน้อยไป
เก็บเล็กผสมน้อยไป เดี๋ยวพ่อเอาเต็มหลายข่อยสิบ่มีแนวยกกับมือ
นั่นล่ะ เจ้าอย่าไปเอาหลายคือเขา เป็น 2-3 บาทนะ
ถ่ายวิดีโอสิ ถ่ายรูปก่อนเร็วๆ มันหนัก โอ้ย โทรศัพท์เนี่ย
ยกแม่ ยกแม่ลี่ ปลาเข้าเต็มแล้ว เอา มันออกหมดเลยนะ เอาหลายหลายปลาน่ะ มันสิขึ้นมาอยู่ทางก้นมันพุ้น
มันยก มันก็ทันมันจักเทื่อละ
จักแม่นหยังดอกเจ้าน่ะ อ้าว เห็นบ่ล่ะ ปลามันมีหมดนี่ มีทั่วไปนี่นะมันนี่
มีมันมาเรื่อยๆ แหละ มันจะตัวใหญ่
เบิ่งยายคนนั้นตักอยู่หั่น จนยกบ่ได้พุ้นละทางนั้นน่ะ จังซั่น เออ ลงแจกจังซี่ล่ะ เยอะแยะ มันถ้ามันค่ำแล้วนะ มันมาอย่างเงี้ย ยกดิ มันออกหมดแล้วของเจ้าน่ะ คันเห็นปลาหลายๆ จังยก เออ เห็นอยู่ แต่ว่าจักมันอยู่ทางก้นหรือทางหยัง ก็ดีแล้วล่ะ เจ้าจั่งนานได้ เออ มันก็ออกแน่เข้าแน่หั่นล่ะ <laughs>
โอ้ย หนัก หนัก
ตรงนั้นน่ะคือแหล่งมัน
เอา เต็มแล้วนี่แหม
เจ้าเอากล้องมาหน่อยเกินไป เอากล้องมาหน่อย
เอามาบ่ได้ มันเต็มรถ เอา ข่อยว่าแล้วยายอันนั้น มันบ่ได้ง่ายเด้อ มันมื่นเด้อ มันมื่นหินเด้อ ข่อยจั่งว่ามันบ่ง่ายหม่องนั้นน่ะ ต้องชำนาญการ เบิ่งแหน่ มีหลายดำๆ เต็มอยู่ โอ้ย เจ้าซ้อนเอาเถาะ เจ้าบ่ต้องตรงดอก ซ้อนเอาเลย เออ มันไป มันตำอันนั้น มันก็ขึ้นออก เบิ่งยายคนนั้นทุลักทุเล <laughs> ไปแล้วได้ซุมนั้นน่ะ <laughs> อย่าฟ้าวได้มาหลายๆ ฮะ นั่นล่ะ เลือกได้ ตัวใหญ่ๆ แซ่บ เบิ่งแหน่ของข่อยนี่ใหญ่ปานนี้ เบิ่งแหน่ ทับทิม ตรงนั้นลงง่ายกว่า ทางนั้นลงง่ายกว่า ตักปลาไข่จ้า